แย่ <laughs> เย็ด เย็ด โอ้โหตีนยังไม่แตะพื้นเลยมีคนยิงกันตายละสุดยอดเลย
พี่ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ว่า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 
ฮัลโหล ใช่ พี่นะ
ฮะ
ไหนมา
อ๋อ เมื่อกี้เองโดนสองตีลุมยิงอ่ะ
อ้าว ใช่
ใช่พี่เก็บไปได้พี่เก็บไปได้หนึ่งตีอ่ะคิดดูดิ
ไหนไหนไหน นะ ในตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ
<laughs>
บอกไม่
เดี๋ยวยิงเรียก airdrop กัน เป็นกอง
มองเรา
กอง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 
เป็น เป็นสิ
ต้องรวมตังค์กับเพื่อนละ ของมาส่งแล้วเคอรี่มาส่งแล้ว เป็นไงกางเกงพี่โหลายดูดิมีดาวดวงจันทร์
ฟุ้งฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว
สีชมพูด้วยสุดยอดเลย เฮ้มาแล้ว โอ้โห
เนี่ย
ใครใครเล่นกอซ่าก็เอาเลยนะ
แรงนะ
มันแรงแต่เล่นไม่เป็นนะ กับคูณหกอย่างนั้น อ้าวอยู่ดีโดนอยู่ดีโดนด่าเหี้ย
อ้าว
ครับครับอ๋อตัง
อ๋อเพื่อนกด
ตังตังตัง ตังใช่ไหม
พี่อะคิดไปเองใช่
โอ้ใช่โอ้ขอบคุณครับผมครับโอ้ขาดอีกไม่กี่บาท
เอง
อืม วิ่งเลย
ไปทายเพลงอะไรพี่ไปทายเพลงอะไรเคยฟังมาเพลงเนี้ย
ขับไงอ่ะ
ก็ขับเหมือนรถนั่นแหละแล้วก็บินขึ้น
อย่างนี้เหรอ
ขับตรงไปเรื่อยๆแล้วค่อยบินขึ้นนั่นแหละนั่นแหละ มันตักมันต้องขึ้นขึ้นขึ้น
มันต้องวิ่งนานๆก่อน
ระวัง น่าน่าน่าได้ได้ได้
มัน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 ต้องค่อยๆขึ้นอ่ะ มันพรวดพลาดเลยไม่ได้
บ้าได้ละ
เอ๊ะเฮ้ยเอาอะ
เพื่อนต้องขับตาม
ไปตะเกียบเลยเพื่อน
น้ำมันหมดไวเด้อ
ไปตะเกียบแล้วเพื่อน กินลมชมวิว โอ้บรรยากาศมันได้นะ บรรยากาศมันน่าโดน อาร์ พี จี สวยซะเกินซะเหลือเกิน landing landing ของงามๆ landing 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 โอ้ข้างหน้า
เออเสียงเสียงคนยิง
ข้างหน้านี่หว่า วู้ฮู้
ยิงดิพี่ยิงดิยิงดิ ลงเลยลงหลังคาเอ้ยเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าว
เอา เอาอะไรของพี่เนี่ย ลงอะไรใจเย็นหน่อยสิครับมันไม่ใช่ Free Fire แล้วพี่
อ๋อขอโทษครับ
แหม
แม่ เครื่องบินมหาบรรลัย
เพื่อนเขาน็อกเขาน็อกไอ้นี่น็อกไอ้นี่เฉยไม่นี่ตรงนั้นน่าจะไม่มีคนมั้ง เบอร์สาม
มันน็อกหมดมั้ง
ไม่ไหว ไปชุบผมในวงเลยก็ได้นะพี่
ไม่จะจะซื้อของไว้ก่อน
เวลา อ่าแล้วแต่
เดี๋ยวรอของก่อน
สั่ง
ตัวนอกตายยังอ่ะ
อย่างว่าง นั่นน่ะอย่าง
<laughs> ว่าแต่เต้น ว่าแต่เล่นอยู่
ทำเลย แล้วนั่งตรงนี้แหละ
เดี๋ยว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 
ไม่เก็บเลยแล้วข้างนอกเลย ไปก่อนไปก่อนเลย ระวังระวังพี่มันอยู่ข้างรถอะเห็นไหม
เห็นละ
ชื่อ ระวังระเบิด
วิโลกัน
เปิดแอร์แล้วไหม ฮะฮะ
ลังมาเหรอ
ยังไม่เปิดฮะ จะดึงก่อน จะดึงก่อนนะเอ้ยอย่าชุบก่อนนะพี่
โอ้นี้สองตัวเลย
เหลือเหลือตัวนึง
น็อกแล้วตายแล้ว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
นู่นไหน
ตรงทางศพเพื่อนเลยพี่น่าอยู่ข้างหน้าปั๊มยาอยู่มั้ง ตายนะ
เห็นละเห็น
รอรอรอไม่มาก็ได้ ไม่งั้นพี่ก็ยิงพี่เก็บแฟนมาแล้วใช่ปะล่ะ
เก็บแล้ว
รอเด้อ ปั๊มยาปั๊มยาพี่ปั๊มยาก่อน
มีแค่แบนเดดอะ
ปั๊มทันไว้ก่อนก็ได้พี่ เฮ้ยมันจะไม่ปั๊มยาจริงดิ ดันเลยก็ได้มั้งพี่ มันยังไม่ปั๊มยาสักทีอ่ะ
มันดันมันอยู่ฝั่งเนี้ย
อ่าฮะ
ไม่ต้องเล่น
พี่ขับรถแล้วชุบในวงเลยแล้วผมรอ
โอเค อันนึงกระสุน
ชุบนอกวงผมว่าน่าจะตายเดี๋ยวว่า
ขอเวลาก่อนยาหมดหมดจริงๆไม่มีเลยเลย
พี่เก็บเลย จากศพเบอร์สามก็ได้พี่เบอร์สามเขาออกไปแล้ว
เอาเข้าไปไหนอะ
เห็นชะตากรรมอย่างนั้นเขาคงนั่นแหละมั้ง
โอ้ยอย่าเพิ่งท้อดิ ลูกท้อมีไว้ให้ลิงถือ เฮ้ยมีตังค์ซื้อ flare ได้สองอะ น่าจะชุบได้สองเลย
พี่จะซื้อแฟร์ อืม ชุบด้วยก็ผมกับเพื่อนนะ
นั่นแหละชุบได้สอง
สองคน
รถอยู่ไหน
ไม่ใช่นะ
โอ้หารถไม่เจอ
ได้นี่เลยก็ได้พี่ขับขับเข้าในไหนที่ผมมาให้อะ
โอเคแล้วนะ วงวงอยู่ไกลไหม
อ่ะเอาพี่ขับรถเข้าวงเลยดีกว่าวงก็ไกลอยู่อะ
ไม่ ไม่ไกลไม่ไกลกันไม่ไกลกันมาก
ไม่ไกลหรอกถ้าพี่ขับรถอะ เขาเขา อืม พี่เปลี่ยนเป็นคนนั่งก็ได้นะแล้วพี่ก็ปั๊มยาแล้วค่อยขับรถกลับมาเป็นนั่นน่ะ อ่ะแล้วพี่ก็ปั๊มยาอย่างนั้นอ่ะ
ปั๊มผิดอัน
อ่า เน็ตก็ได้ปั๊มยาก็ได้
มียาน้ำอยู่ที่เหลือ จอดบ้านนี้ก่อนก่อนนะพี่จอดบ้านนี้ก่อนนะ
ได้ได้แล้วแต่พี่นะฮะ
ไม่อยากพูดหรอกครับเก็บตี้หนึ่งในชีวิตครั้งแรกในชีวิต ตั้งแต่เล่นมา
ซื้อลูกเลย
เดี๋ยวไปนึงนะซื้อลูกก่อน
ค่ะค่ะ
มีแม่แล้วก็ต้องมีลูก
อืมพระเจ้า
ปืนพี่มีกระบอกเดียวอะ แบ่งไม่ได้เลย ของอัพ แอล เอ็ม จี กับ เอส จี เนี่ย เอส จี ลูกซองนะ แอล เอ็ม จี ก็พวกกลพวกปืนหนัก
ดูก่อนดีกว่าว่าปืนที่ผมได้ได้ปืนอะไร
พกไปก่อนนะพกไปก่อนไม่เสียหาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ดีจะมาทิ้ง flare เขียวไม่ได้นะไม่ได้นะ เรายังชุบมาไม่หมดนะ
ระวังคนไม่ให้เรา
เอาเต้นเหรอ
วาซ่านถ้าเต้นไหนอีกอะ
ตาเต้นที่มันให้แหละ
อืมผมก็ได้แต่ว่าได้ไม่ครบ ไม่ใช่ครบเลยแต่ว่าค่ะ รอหาเหรียญทองอยู่ว่าจะซื้อนี่
จะติดลิขสิทธิ์ไปเนี่ย
ใช่พี่ถ่ายคลิปอะไม่ไม่ไม่รู้
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่าย นี่ครับมามาของมาเมายาเมายา เมายาเมายา เดี๋ยวให้ยาน้ำเลย เดี๋ยว เอาไปห้าเลย โอเคครับ เนี่ยผมก็ปืนปืนผมไม่มีเลย
เฮ้ย เอาบวก damage ดีกว่า
เฮ้ย
เนี่ยปืนพี่ยังมีปืนอยู่มินิอะไรเนี่ย เล่นไปก่อน เอ้า
มีรถจอด
มันโดนไหนอะ
ตรงนี้เลย
เพื่อเราโดนอีกแล้ว
ใช่ไม่เป็นไรมีมีมีตังค์ซื้อ flare อยู่ save ตังค์ไปเยอะอยู่
พอเลยครับ
เบอร์สี่นายรู้สึกยังไงอะเพื่อน
โอ้เมื่อกี้ผม เมื่อกี้ วิ่งอย่างเดียว
เมื่อกี้ผมเห็นแล้วผมหมอบอยู่เมื่อกี้ผมวิ่งไปหมอบเลย
อ๋อแล้วไม่บอกด้วยผมไม่ได้มองจอเลยเมื่อกี้
ไม่ผมผมบอกอยู่ว่าคนคนคนผมก็เห็นวิ่งหน้าตั้งผมก็หมอบลงใส่เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะเรารอรอนี่เอาก็ได้
ไม่เป็นไรครับ มีมีตังค์อยู่มีตังค์อยู่มีเกือบสองพันนะ ไปตรงไอ้นั่นดีกว่าโบราณสถานดีกว่าปะ
ไม่นะพี่ผมว่ารอชูเปอร์เข้าวงเลยดีกว่าวงจะบีบแล้วเหลืออีกห้านาที
นั่นแหละต้องต้องต้องไปต้องไปซื้อในวงต้องไปซื้อในวงพี่มีลูกไง อุ้ยไอ้เหี้ย
อ่ะแล้วรถอะพี่ รถไปไหนอะ
อือหือ เอาเลยตังค์แฟร์
บ้าบอ
เอายาไป
บ้าบอพี่ต้องขึ้น
ยายบิ
วงเราปั๊มยาเลยไม่ต้อง
ไม่ทันอ่ะ ทันไหมเนี่ย
ทาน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 วงแรงอยู่
เก็บ flare ไปเลยพี่ทิ้งตังค์ให้เองไปหมดแล้ว
โอ้พี่ผมอุตส่าห์เอาปืนกดมา ช่างมัน ถือว่า ถือว่า เอาเท่าที่ไหว
เฮ้ยพวกเรามันสายนอกหมอกอยู่แล้ว เทเลทับบี้พวกเรา
มันเหลือเยอะจังวะ
อืม
เหลือ
อุ้ยคนเหลือเยอะจริงอ่ะ วงแค่นี้เหลือยี่สิบสี่คนเลยยี่สิบสามคนเลยย่า
ปกตินะพี่อืมปกตินะผมพูดได้เลยนะปกตินะ
ส สเต็ป สเต็ปสเต็ปดั้งเดิมของ PUBG มองแล้วปั๊มยา
มีความคิดอยู่สองความคิด
คือ
ระหว่างวิ่งเข้าบ้านกับไปอยู่ตรงกลางเอาไง
เออพี่ว่า
อย่าอยู่ตรงกลางอย่าอยู่
เอ๊ะผมมีความคิดผมมีความคิดหนึ่งผมมีความคิดหนึ่ง
ออกซ้ายไปออกซ้ายไปอย่าอยู่ตรงกลาง
ออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย
เนี่ย
ตรงหินตรงตรงหินหินนี่
เนี่ยเห็นหินเลย ได้
นู่น นู่น
อืม
นู่น
เห็นแล้ว โอ้ย
มันเห็นเรามันเห็นเรามันเห็นเรา
ไม่หน้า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 
เห็นด้วย
ไม่กับฝั่งนู้นเลยนี่หน้านี่เลยพี่ไม่เห็นจุดเหมือนกัน
ตรงไหน
ตรงนี้มีกล่อง
เฮ้ยรถมา ไม่ต้องเห็นนะ
จะเรียก
เชื่อยาหมดเลย ไม่มียาเลย
โอ้
ไม่น่าให้กูได้หรอก ไม่ได้เอาอะไรมาเล่นโดนลุมขนาดนี้อะไรมาเล่น
โอ้ เล่นได้
บอกแล้วว่าไปบ้านดีกว่าบ้านมัน work กว่า
บ้าน
บ้านก็ยิงมัน
อ้อมไปบ้านมันมันมีเปอร์เซ็นต์ในนี่กว่า
โอ้มันซ้ำเลยวะ
ตามดิ
Summer.